สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนนท์ครับวันนี้ผมออกเที่ยวอีกแล้วครับวันนี้เดินทางมาจังหวัดนครปฐมครับมาเที่ยวที่นี่ครับตลาดนัดเครื่องบิน ที่ผมเคยมาถ่ายแล้วที่นี่มันเจ๊งไปแล้วแต่ตอนนี้มันฟื้นคืนชีพกลับมาอีกแล้วครับตลาดนัดเครื่องบินจังหวัดนครปฐมป่ะไปดูมีอะไรข้างในครับผมไป สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ เราก็เริ่มเดินทางจากแยกมาลัยแมนนะครับมาที่แถวราชภัฏนครปฐม วิ่งตามเส้นทางนี้มาเรื่อยๆครับเลยราชภัฏนครปฐมมาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็จะถึงตลาดนัดเครื่องบินตรงนี้แล้วครับ ช่วงนี้ก็จะวิ่งเร็วครับถ้าหากวิ่งเร็วเดี๋ยวจะเลยครับเพราะมุมมองของตึกจะบดบังทางเข้าของตลาดเดี๋ยวจะเลยเดี๋ยวจะต้องไปยูเทิร์นไกลครับช่วงนี้ต้องขับรถช้าๆนิดหนึ่งนี่ครับเห็นเครื่องบินไหมครับเลี้ยวเข้าไปด้านนี้เลยครับตลาดนัดเครื่องบินนครปฐม ในลานกว้างตรงนี้ถ้าหากว่าเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับก็จะมีตลาดนัดถนนคนเดินณบริเวณนี้ใครที่มาช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับก็จะได้มาเดินเล่นเที่ยวชมถนนคนเดินจังหวัดนครปฐมที่ตลาดนัดเครื่องบินส่วนด้านในก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับแล้วก็จะมีจุดโชว์เครื่องบินแล้วก็เรือตัวจานอยู่ลำหนึ่งนะครับ
นี่มันไอพ่น
อะไรนะ
ไอพ่น
เครื่อง
อันนี้อันนี้
เครื่องใบพัด
นึกว่าไอพ่นของไอ ถ่ายเสร็จแล้วลงมาหา ลุงนนท์
ไปด้วยกันนะ สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนนท์ครับวันนี้ผมมาจอดรถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับหรือที่เดิมที่เรียกว่าตลาดนัดเครื่องบินนะครับตรงนี้เขาปรับปรุงมาใหม่ครับจากที่เคยหยุดกิจการไปนะครับก็มาปรับปรุงเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟ แล้วเอาเครื่องบินเก่าๆมาปรับปรุงบูรณะให้มันดูสวยงามจัดสวนจัด สถานที่ให้มันดูน่าสนใจครับโอ้โหผมว่า น่าเที่ยวน่าเที่ยวเดี๋ยวผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวจะเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างครับไป อันนี้ก็จากที่มาถึง ด้านหน้าก็จะเห็นบรรยากาศของน้ำตกที่ยิ่งใหญ่มากครับ เหมือนฉากในละครในหนังภาพยนตร์ แล้วก็มีเครื่องบินลำใหญ่จอดนี่ครับ ขายของที่ระลึกด้วย จัดที่นั่ง ด้วยปีกของเครื่องบินเป็นเงาโอ้โหเท่ว่ะ
ให้ feel แบบเรียนรอดอ
เห็นไหมมีคนขึ้นไปบนปีกเครื่องบินด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายข้างบนนะครับ ไอ้เจ้านี่มันตัวอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเขาทำ สะพาน หรืออะไรเวทีหรือ โอ้โหปลาอย่างเยอะ ปลาอย่างเยอะ
เร็ว จะจะเดินก็ไม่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 ได้หนูก็เลยตกน้ำ หนูก็ไปหาที่นั่งร่มๆสิ
อันนี้ก็เป็นเครื่องบินอีกหนึ่งลำ
เอาแมสออกได้ไหมอะ แล้วมาถ่ายรูป น้ำตก
อันนี้ก็เหมือน เครื่องบินจอดอยู่หลังตึกเลยเนี่ย เห็นหัวเครื่องบินโผล่มาหลังตึกหน่อย
ระวังตกนะ
น้ำตกใหญ่มาก ไอ้รูปปั้นนก ผสม สิง ผสมอะไรเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าตัวอะไรไม่รู้ครับ ไม่มีชื่อเขียนไว้ด้วย วันนี้ได้สัมผัสเครื่องบินแบบใกล้ๆเลยนะครับ เสียงของเครื่องบิน อันนี้ก็จัดสวน ในนี้ก็มี โดม เราไปดูตูดเครื่องบินกัน มันคืออะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยช่องนี้ ตรงนี้เป็นช่องของเครื่องยนต์ป่ะ เครื่องบินดูเอาจริงๆผมก็ดูเหมือนกิ๊กก๊อกเนาะ <laughs> ดูเหมือนกิ๊กก๊อก
เหมือนเจอต้นไม้ที่ใช่นะ ถ่ายให้ดูหน่อยเอา
ตอนนี้ผมมาอยู่ท่ามกลางน้ำตก น้ำตกของตลาดนัดเครื่องบิน ฉากหลังเป็นเครื่องบิน เห็นเครื่องบินทั้งลำเลย ลมเย็นมากครับใครผ่านผ่านมาทางนี้มาที่ตรงนี้ลมเย็นดี เดินมาสุดทางของน้ำตกก็จะเป็นนี่ อะไร ว้าว อันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงครับที่ วิวดีถ่ายภาพได้เด่นมากใครที่ชอบถ่ายรูปลงโซเชียลนี่ ผมว่าสถานที่แห่งนี้นี่ว่าได้หลาย action เลยนะ บรรยากาศดูดีนี่ยังไม่ได้เข้าไปด้านในเขาเลยเนี่ย ยืนอยู่ภายนอกเท่านั้นยังมีความรู้สึกแบบหมดไปหลายชัตเตอร์แล้ว ตลาดนัดเครื่องบินนครปฐมเข้าไปชมเข้าไปชมนี่คือช่องทางที่เราจะขึ้นเครื่องบินเป็นทางขึ้นเครื่องบินที่เหมือนทางขึ้นบ้านมากๆเลยโอ้โหมุมนี้สวยอื้อหือพร้อมยังหนึ่งสองสามโอเคครับถ่ายแล้วเรากำลังจะเข้าเครื่องบินแล้วครับนี่ผู้ใช้บริการเยอะอ๋อไปที่ปีก
ระวังตกนะ
พี่ตะกร้ามานี้แล้วแม่อ่ะไม่ไปเหรอ
ถ่ายรูปให้หน่อยดิผมไม่มีคนถ่ายรูป
แม่เดี๋ยวตามไปนะไปนี่บริเวณปีกเครื่องบินผมขออนุญาตข้ามไปก่อนโอ้โหมุมนี้นี่คือปีกเครื่องบินบินยี่ห้ออะไรวะ
อะไรฮะ
<laughs> มึงไปเหอะไปตามที่ใจมึงกล้ามึงกล้าแค่ไหนก็ไปแค่นั้นน่ะและนี่คือบนเครื่องบินเอ้ยไม่ใช่ดิบนปีกเครื่องบินตอนนี้เรามายืนอยู่ที่ปีกเครื่องบินแล้วครับเนี่ยปีกของเครื่องบินโอ้โหเขาเปิดโอกาสให้เราได้ใกล้ชิดเครื่องบินประเภทที่ขึ้นมายืนตรงปีกของเครื่องบินเลยนะเป็นไงก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งสำหรับผู้ที่เอ่อชื่นชอบอากาศยานนะครับก็ได้มาชมเครื่องบินอย่างใกล้ชิดได้มาถึงบรรยากาศด้านบนของปีกเครื่องบินเขาก็มีขอบเขตอยู่นะไม่ใช่ว่าเดินตรงจุดไหนก็ได้ก็จะมีกติกามีเงื่อนไขอยู่บ้างเล็กน้อยโดยมีสัญลักษณ์เป็นเส้นสีแดงๆที่ปีกเครื่องบินนี่นะครับถ้าตรงไหนที่มันสุดขอบสีแดงก็คือห้ามไปมันจะอันตรายผมขึ้นมาก็รู้สึกวิววิวรู้สึกวิววิวน่ากลัวน่ากลัวอยู่พอสมควรแล้วปีกเครื่องบินก็รู้สึกไหวๆมีการไหวๆอยู่พอสมควรเดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวเครื่องบินว่าจะมีอะไรบ้างบรรยากาศด้านบนแจ๋วเสียวเสียววิววิวแต่โอเคไปต่อนี่ก็จะเป็นรอยต่อระหว่างตัวเครื่องบินเข้ามาในเครื่องบินแล้ว ว้าว บรรยากาศท้ายเครื่องบิน สวยอยู่นะ ลืมลืมภาพเก่าๆที่มันกองอยู่กับพื้นไปเลยอ่ะคือไม่ใช่เลยอ่ะนะ แล้วแต่ไม่เป็นไร
ไม่เอา
อันนี้ อันนี้เขามีไว้ทำอะไรวะมีประโยชน์อะไรวะอันเนี้ย
ไม่รู้
เขาสั่งน้ำให้หน่อย
พี่ก้าเราจะไปทางเครื่องบินนั่งกันดีกว่า ในนี้ก็ติดแอร์เย็นนะ ที่นั่งสวย
โทษครับ
อันนี้เป็นส่วนหัวหรือส่วนหางส่วนหาง อุ้ยไฟฟ้าสถิตตกใจ ไม่น่าเชื่อเขาทำเส้นเหล็กให้มันดูน่าอยู่ด้วย มองมุมกลับขึ้นไป โอ้ผมว่า ในมุมกล้องเลยมันเป็นเหมือนหลุมดำวะ มันเป็นช่องแบบแต่มุมนี้สวยนี่ เห็นไหมมุมนี้สวย คุณว่าเครื่องบินเนี่ย เป็นเหล็กไหม แต่ที่ผมมองดูไม่ใช่เหล็กนะน่าจะเป็นอลูมิเนียมอ่ะ ความรู้สึกผมว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมไม่ใช่เหล็ก แล้ว การยึดเนี่ยเป็นเหมือนหมุดหมุดอลูมิเนียมยึด ผมว่าเครื่องบินมันดูไม่ค่อยแข็งแรงไงไม่รู้ <laughs> รู้สึกในการมองเหมือนมันจะไม่ค่อยแข็งแรง มันดูเหมือนถ้าเราออกแรงดันแรงๆ ตัวโลหะพวกนี้ผมว่าน่าจะงอนะ ดูเหมือนไม่หนา แต่เขาคงใช้หลักการ ที่เกี่ยวข้องกับการพับงอเพื่อให้ได้การรับน้ำหนักที่ดี นี่คือ สถาปัตยกรรมในตัวเครื่องบิน แต่ตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่เขาทำเพิ่มขึ้นมานะไม่มีใน เครื่องบิน แล้ว และนี่คือ บัตรคิวสำหรับรับเครื่องบินเอ้ยไม่รับรับเครื่องดื่มนะครับเป็นบัตรคิวเครื่องดื่มนี้ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทเหรอ โอ้ <laughs> ลาเต้แก้วละหนึ่งร้อยสิบบาท แก้วร้อยสิบบาท ถ้าไอเนี้ยมันจะมีเสียงสัญญาณ ถ้าของเราเสร็จเมื่อไหร่ไอตัวนี้มันจะดัง ถ้าดังเมื่อไหร่เราก็ไปรับเครื่องดื่มของเรา เฮ้ยเจ๋งว่ะร้านชานมคนนนท์ต้องมี <laughs> ต้องมีบัตรคิว บัตรคิวแบบอิเล็กทรอนิกส์ เจ๋งว่ะ เฮ้ยผมยังทึ่งไม่หายเลยว่ะ
ตอนนี้ใหญ่โตที่สุดแต่ว่าหนูออกมา
ความรู้ผมไม่พอว่ะนี่คือบัตรคิว เจ๋งว่ะ
สาวมันจะเปิดโชว์ไหมยังไม่มี
อืม ดังแล้ว ดังแล้วครับ นี่คือได้คิวของเราแล้วแล้วเราก็ถือไอ้เนี่ยพร้อมใบเสร็จไปรับเครื่องดื่มที่ข้าถ่ายวิดีโอให้พ่อหน่อยดิ ถ่ายวิดีโอตอนที่พ่อไปรับ ถ่ายอยู่วะถ่ายอยู่ปะ นี่ถ่ายถ่ายและนี่นะครับผมก็จะมารับเครื่องดื่มตอนนี้สัญญาณเตือนแล้ว ครับ เติมใช่ก้า เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลองชิม และนี่ก็เป็นการดื่มกาแฟลาเต้บนเครื่องบินนะครับ ถ้าเรารู้สึกแบบว่าไม่ค่อยหวานสามารถเติมหวานได้ด้วยนะที่นี่ เดี๋ยวผมจะลองชิม โอ้ ไม่ต้องนอนวันนี้ สงสัยต้องเพิ่มหวานไปเติมหวานก่อนครับ นี่เป็นส่วนด้านท้ายแล้วเราจะลงไปข้างล่างครับ หัวชนเหรอ หัวต่ำ ว้าวตรงนี้เย็นเย็นกว่าข้างบนอีก บรรยากาศบรรยากาศมันแปลกๆอันนี้ยังไม่ได้ปิดฝา อือหือ อือหือ มองกล้องหน่อยครับหนึ่งสองสามแชะเรียบร้อยครับ ที่นี่ก็เป็นชั้นล่าง ก็ไม่สูงนะครับค่อนข้างที่จะ เย็นเย็นมากๆเย็นกว่าข้างบนอีก ประชากรข้างล่างมีไม่ค่อยเยอะ ใช่ครับนั่งนั่งได้นะครับ ไม่มีใครมากับเราเลย <laughs> ลูกลูกหัวชนชนแล้วนะถึงคานแล้วนะ อันนี้คือชั้นล่าง ที่เราเคยเดินเราเดินชั้นนี้แล้วเราเดินชั้นนี้เนาะเราเดินเดิน
เดินทั้งคู่
เราเดินทั้งคู่เลยแต่ตรงนี้มันจะรกที่เราเดินเมื่อคราวนั้นอ่ะตรงนี้มันจะรก
ข้างบนรกกว่า
ข้างบน ข้างบนมีเก้าอี้มีมีมีไอ้ที่เก็บลิ้นชักอ่ะอยู่ตอนนี้เขารื้อไปหมด ภายใน ช่องของเครื่องบินอันนี้น่าจะเป็นที่เก็บสัมภาระนะ เป็นที่เก็บสัมภาระของคนที่เดินทางไป เที่ยวโดยเครื่องบินนะครับ มีฉนวนกันความร้อนด้วย มีฉนวนกันความร้อนแล้วชั้นบนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอ่าจุดที่มี ที่นั่งผู้โดยสารแน่เลยชั้นบนแล้วก็จะมีโค้งด้านบน ส่วนโค้งด้านบนก็คือเจ้าส่วนเนี้ย ไอ้เจ้าส่วนนี้แหละที่ครอบอยู่ด้านบน แสดงว่าเครื่องบินเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นเหมือนเลโก้ว่ะที่ใช้ถอดประกอบไปชิ้นๆมีจุดรอยยึดไหม นี่ไง เฮ้ยมันยึดอยู่แค่นี้เองเหรอเนี่ยน็อตน็อตอย่างเงี้ยนะ น็อตยึด คือเครื่องบินทั้งลำเนี่ยยึดน็อตแค่นี้เหรอแล้วเหล็ก หนาไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเครื่องบินนะนะ เครื่องบินเนี่ยหนาหนาแค่นี้เองเหรอ นี่ไงมุดมุดยึด โทรศัพท์หนากว่าอีกอ่ะนี่คือน็อตยึดอ่ะ เฮ้ยจริงดินี่คือวิธีการ เชื่อม ต่อเครื่องบินที่ให้มันติดกันนี่นะ เฮ้ยมันดูแข็งแรงวะเนี่ย อันนี้โค้งด้านบนนี่คือลิ้นชักถ้ารื้อรื้อหมดแล้วดูสวยนะรื้อหมดแล้วดูสวยตอนแรก เดี๋ยวจะต้องไปดูในคลิปวิดีโอที่ผมเคยทำเมื่อสัก สามปีที่แล้วได้มั้งเนาะสามปีที่เรามาเรามาที่นี่ตอนนั้นเขาปิดกิจการไปปล่อยให้เครื่องบินนอนตากแดดตากฝน เราก็เลยได้มาชมซากเครื่องบิน อ่ะ เขาทำเก้าอี้ได้เท่มาก เดินต้องงอหัว โอ้ยเซไงหลัง คือไม่เท่ากันนะสะดุดนะสะดุด <laughs> ต่างฝ่ายต่างถ่ายรูปให้กัน <laughs>
ถ่ายให้กัน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
นี่ผมอยู่ตรงหัวเครื่องบินเลยล่ะนี่เดี๋ยวเราจะไปเข้าสุขาไปดูว่าที่นี่เขาจะทำสุขาสวยไหมไป บรรยากาศข้างหลังสวย มาที่นี่คุ้มอ่ะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะบรรยากาศแต่ละอันค่อนข้างดีเท่เลย นี่ครับ ผมอยู่ใต้เครื่องบินเลยครับ อันนี้ที่ผมขึ้นไปซื้อกาแฟข้างบนเนี่ยครับนี่ท้องมัน รีวิวส้วม ว้าว โอ้ เฮ้ยโคตรเท่เลยส้วมแม่งโคตรเท่มีห่านด้วยว่ะ
ไนแกร่าไนแกร่า ไนแกร่าฟอล
เรากำลังจะจากไป แล้วเราจะกลับมาใหม่ ตลาดนัดเครื่องบินจังหวัดนครปฐม อ่าแล้วแล้วเราก็จบไปกับการท่องเที่ยว ตลาดนัดเครื่องบินที่เคยอวสานไปแล้วแต่ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง นะ ผมรู้สึกแบบเอ้ยเขาไม่น่าเชื่อว่าเขาจะพัฒนาได้ถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็รู้สึก ดีใจกับคนที่พัฒนาว่าเขาทำได้สำเร็จแล้วก็รู้สึกยินดีกับเขาด้วย นะเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาใหม่ ผมว่าเขามีไอเดียดีผมจะไปทำร้านกาแฟผมมั่ง ของเขาเครื่องบินของผมจะเอาอะไรดีมาโชว์ เฮ้ย เออไอเดียใหม่ ร้านกาแฟกลางป่าช้าดีไหมนี่ <laughs> พบกันครับชานมคนนนท์สวัสดีครับ ตลาดนัดเครื่องบินนครปฐมใครผ่านไปผ่านมาแล้ว เห็นเครื่องบินลำนี้นะ นี่เครื่องบิน แต่เครื่องบินลำนี้เมื่อก่อนเป็นร้านกาแฟเดี๋ยวนี้ยกเลิกไปแล้ว แต่จริงๆกิจกรรมก็อยู่ข้างในนู่น แต่ตรงนี้เป็นที่ สัญลักษณ์เด่นชัดว่า มาถึงตรงนี้แล้วก็มี ร้านกาแฟอยู่ในเครื่องบิน bye bye ร้านกาแฟนครปฐม